โอ้ทานสวรรค์ กวานพะเยาทานรักเราครวญครำ ลมโชยพริ้วช่ำในวังน้ำวนพรางพรหมมนรักมา ดูเรา
สวัสดีครับพี่น้องชาวพะเยาที่เคารพครับเสาร์สิบแปดสิงหาคมนะครับ สิบหกสามสิบ ผู้ราชการจังหวัดพะเยาผมไมตรีที่สุดมาพบกับพี่น้องเป็นประจำครับศุกร์เสาร์นี้เออผมต้องเดินทางมาที่เชียงใหม่ครับทางรัฐบาลโดยทางหลายส่วนนะครับ ทางกระทรวงมหาดไทยทางสำนักงานกไก่พพานนะสำนักงานกพที่เกี่ยวกับการพัฒนาข้าราชการพลเรือนรวมทั้งทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเอ่อเชิญให้ไปประชุมปฏิบัติการเรื่องการบริหารจัดการน้ำและซักซ้อมแผนเผชิญอุทกภัยแบบบูรณาการ ก็คือให้ทีมงานจังหวัดนะครับประมาณสิบห้าท่านเนี่ยไประดมสมองว่าถ้าเกิดอุทกภัยอย่างนี้แล้วท่านจะทำยังไงบ้างก็ต้องมาเอาแผนที่เราทำมาเนี่ยมาแจ้งเป็นทางปฏิบัตินะครับใครจะอยู่ที่ไหนอย่างไรแจ้งใครหมายเลขเท่าไหร่ครับและระหว่างที่แจ้งเนี่ยจะทำอะไรต่อไปอีกบ้างผู้คนจะทำอย่างไรการสาธารณสุขการจราจร การวางแผนหนึ่ง สอง สาม ก็เป็นการเรียกว่ามาซ้อมปฏิบัติบนโต๊ะนะฮะ แล้วก็ไปดูจาก กรณีของจังหวัดเชียงใหม่นี่ต้นน้ำนะครับพวกสิบจังหวัดภาคเหนือมาเชียงใหม่แล้วก็กลางน้ำที่อยุธยาปลายน้ำที่นนทบุรีเขาจะมีการสัมมนากันอย่างนี้นะครับคือฝึกการตัดสินใจของผู้นำครับทีมจังหวัดพะเยาก็ยกกันไป สิบสี่ สิบห้า ท่านนะครับผมมีการซักซ้อมก่อนเดินทางไปครับอันนี้ สิบเจ็ด สิบแปด วันที่ยี่สิบครับวันที่ยี่สิบเนี่ยเป็นเรื่องป่าครับปลูกป่าผมกลับเรียนแล้วนะครับเดือนสิงหากันยายนเนี่ยจังหวัดให้ความสำคัญเกี่ยวกับการปลูกป่าในโอกาสเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถผมเล่ามาเป็นลำดับสักสามครั้งสามเสาได้แล้วนะครับว่าเป้าหมายของเราเนี่ยล้านเจ็ดแสนต้นแต่คงเป็นเป้าที่ที่ต้องไปให้ถึง แม้จะยากเย็นอย่างไรนะครับโดยพิกัดที่เขาให้ปลูกเนี่ยสามอำเภอปง เชียงม่วนแล้วก็ตำบลหนองหล่มของอำเภอดอกคำใต้เขาเรียกว่าลุ่มลุ่มน้ำยมก็ส่วนใหญ่อยู่ในอุทยานแห่งชาติดอยภูนางซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติในจังหวัดพะเยา ห้าแสนห้าหมื่น กว่าไร่นะพื้นที่ก็กลับเป็นว่าเป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับล่าสุดนะครับเราจะเริ่มปลูกป่ากันอย่างเข้มข้นในเดือนสิงหาคม นะครับอันนี้ก็ไปสัมมนากันอีกครั้งหนึ่งผมก็กราบเรียนอย่างนี้ครับอันนั้นเป็นวันจันทร์กราบเรียนนี้ครับว่าปลูกป่าเนี่ยผมมีประชุมภายในของของจังหวัดเรานะประชุมคือ นั่งโต๊ะเจรจาเลยผมก็เขียนชาร์ตเลยเราไม่ได้รับงบประมาณเรามีพันกล้าต้นทุนในจังหวัดเราแค่หมื่นกล้าเพราะฉะนั้นเราต้องหาอีกเยอะผมก็ใช้งบประมาณของยุทธศาสตร์จังหวัดที่สามารถจะเจียดจ่ายจากงบปกติที่เขาทำกันอยู่เช่นจะปลูกป่าจุดกอไก่แล้วก็ขอ ขอที่เรามีพันธุ์กล้าอยู่แล้วเนี่ยไปปลูกในสามอำเภอที่ได้กราบเรียนข้างต้น อำเภอแรกปงเนี่ยต้องได้ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อำเภอจุอำเภอเชียงม่วน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อำเภอดอกคำใต้ สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะดอกคำใต้นี่ประมาณ สองหมื่น กล้านี่ก็น้อยที่สุดกล้าเนี่ยเราเฉลี่ยแล้วไร่หนึ่งสองร้อยต้นสองร้อยกล้านะครับ ก็กลับเรียนว่าเราต้องขมีขมันทำเรื่องนี้ แล้วก็คำนวณเลยว่าเราก็เอาพืชเศรษฐกิจยางพาราเนี่ยมารวมด้วยเพราะปีนี้จังหวัดก็ดีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้แก่อบจ.ก็ดีได้สนับสนุนพันธุ์กล้าเพื่อเปิดพื้นที่จังหวัดพะเยาเป็นพื้นที่เศรษฐกิจกล้ายางพาราเป็นพื้นที่สีเขียวเป็นทองสีขาวให้แก่ราษฎรนะครับเมื่อสองสัปดาห์ก่อนผมก็ไปมอบพันธุ์กล้ายางมาก็โดยสรุปแล้วตอนนี้นะครับภายในสามสัปดาห์ของสิงหาคมเราจะลงกล้าไป สองแสนสี่หมื่น กล้านะครับส่วนใหญ่ก็อยู่ที่อำเภอปงอำเภอปงนะครับอลองมาก็เชียงม่วน อำเภออื่นๆก็ต้องปลูกนะครับแต่เรานับแต้มนับกล้าในสามจุดเพื่อจะไปรายงานรัฐบาลเราปล่อยแถววันที่เจ็ดวันที่แปดไปเปิดโครงการพร้อมกันทั่วประเทศที่บ้านห้วยคอกหมูอำเภอปงอันนี้ก็ หนึ่งหมื่น กล้าเดิมจะ หกพันห้าร้อย แต่เราเอากล้าในพื้นที่เนี่ยถมไปที่อำเภอปงหมื่นกล้าแรกเลยนะครับวันนั้นก็ไปปลูกในพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นอุทยานแห่งชาติแม่ยมนะเขตป่าแม่ยมนะเขตเขตป่าแม่ยมเป็นป่าสงวนแห่งชาติแม่ยมนะครับอันนี้วันที่แปดไปแล้วหมื่นต้นวันที่เจ็ดส่งกล้าไปเนี่ยทั้งหมดแสนสองหมื่นกล้าวันที่เจ็ดนะก็มีเป้าหมายชัดเจนอันนี้ผมกลับเรียนท่านคร่าวๆหลังจากนั้นมาวันอาทิตย์กับวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยสิบสอง สิบสามหลังจากทำพิธีรัฐพิธีรัฐพิธีที่ศาลาประชาคมแล้วผมก็ไปที่อำเภอปงอีกครั้งหนึ่งครับไปที่อำเภอปงตำบลออยนะครับตำบลออยอยู่ในเขตป่าแม่ยมเนี่ยก็ไปปลูกป่าร่วมกับราษฎรโอ้เข้าไปลึกครับเข้าไปลึกต้องต้องเปลี่ยนรถนะฮะเป็นรถปิกอัพไปท่านปลัดจังหวัดไปมีหัวหน้าส่วน ตามผมไป สามสี่ ท่านก็ไปปลูกที่นั่นอีก สองพัน ไร่นะ สองพัน ไร่ก็ หลายหมื่นต้นนะฮะและซอนแข็งขันมากนะฮะไปทำหลุมทำอะไรไว้ล่วงหน้าแล้วก็มาเปิดที่สหกรณ์สุพนิมิตรแถวบนถนนใหญ่ทางจากออยไปเชียงคำครับอันนี้ก็เป็นเรื่องงานของอำเภอปงก็ทำผังไว้ชัดเจนทำพิกัดไว้ชัดเจนวันที่สิบสามไปปงกับเชียงม่วนปงนี่สามจุดนะฮะจุดจุดแรกนี่เขาเรียก ป่าชุมชนค่าไพบูลย์หมู่สองนะครับหมู่สองตำบลปงพร้อมกับเพลงกันดีนะฮะไม่มีวิธีกรรมมากนะครับไม่มีวิธีกรรมมากจุดที่สองไป หมู่ห้านะครับหมู่หมู่ห้าที่ตำบลปงเหมือนกันครับ และเรียกบ้านม่วงนะฮะจุดที่สามไปตำบลห้วยสิงห์ของอำเภอปงเช่นกันนะปงสามจุดเก้าโมงถึงสิบครึ่งนะครับก็ไปที่สามหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านก็ปลูกกันมากน้อยใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันสองร้อยไร่บ้างนะ ร้อยกว่าไร่บ้างและตอนแข็งขันมากครับแข็งขันมากๆเลยครับให้ความร่วมมือดีเราจะเอาประชาอาสาโดยเอาชุมชนเป็นตัวกำหนดนะครับสิบเอ็ดนาฬิกาวันที่สิบสามวันจันทร์สิบสามผมไปเชียงม่วนที่นี่ปลูกทีเดียวเลยครับ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ไร่นะครับ อันนี้ก็เป็น พื้นที่ป่าบ้านมางนะครับเป็น ป่าที่มีมันแปดร้อยไร่ยัง ไม่เต็มที่อยู่สองร้อยไร่แล้วก็เอา พืชยางนาเอาสักนะครับเอามะค่าโมงนะฮะแล้วก็มีประดู่อะไรต่างๆไปปลูกนักเรียนมากันเยอะเลยที่เชียงม่วนทำเป็นพิธีใหญ่เลยมีผู้แทนส่วนราชการ ส่วนอนุรักษ์ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมมีนายกองค์กรปกครองท้องถิ่นพร้อมนะผู้ใหญ่บ้านกำนันนักเรียนมาห้าโรงเรียนเลยครับอันนี้พร้อมเลยหัวหน้าส่วนราชการพร้อมเลย ที่ปงก็จัดเป็นจุดย่อยๆไม่ได้รวมกัน นะที่เชียงม่วนนี่จัดจุดเดียวใหญ่เลยแล้วก็ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ไร่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่ปลูกป่าถวายสมเด็จแม่นะครับแม่แห่งแผ่นดินตามโครงการแปดสิบพรรษานะฮะพะเยาสดีพระไทยเทิดไทย มหาราชินีและก็อยู่ในโครงการใหญ่คือแปดร้อยล้านกล้าแปดสิบพรรษามหาราชินีที่รัฐบาลเป็นคนเขียนกรอบนโยบายทั้งประเทศนะครับปิงวังยมน่านสิบห้าล้านกล้าและทั่วประเทศอีกห้าล้านกล้านะครับในสิบห้าล้านกล้าเนี่ยเขาตั้งเป้าให้พะเยาเนี่ย หนึ่งจุดเจ็ด ล้านครับงั้นเดือนนี้เรา สองแสนสี่หมื่น ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับท่านผู้ฟังครับก็วิงวอนพี่น้องปลูกป่าในสามแห่งจะต้องมีการนับแต้มนับกล้านับพิกัดที่ชัดเจนนะนับพิกัดที่ชัดเจนก็คิดว่าจะได้ตรงตามเป้าในเดือนกันยายนนะผมได้จัดสรรงบประมาณที่จะต้องไปเจียจายจากที่อื่นมาอีกนะครับทั้งหมดสองล้านบาทโดยแผนงานเดิมที่ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมมีอยู่แล้วส่วนหนึ่งนะประมาณ แปดแสน บาทนี่ก็ไปซื้อกล้าหมดนะครับเราจะเพิ่มอีกสองล้านในสองล้านนั้นเจียดมา แปดแสน ให้กับวิทยาเกษตรให้กับโรงเรียนในปงในเชียงม่วนไปเพาะเลี้ยงให้เขาได้ใช้เทคนิคโดยกลุ่มทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้กรมป่าไม้ในพื้นที่ไปแนะนำและให้เด็กให้โรงเรียนให้วัดนะครับไปหาที่และดำเนินการปลูกดูแลรักษาครับช่วงนี้ฝนลงกระจายเต็มพื้นที่ เราคิดว่ากล้าไม้ที่ลงไปเป็นกล้าสูงนะฮะกล้าสูงเลยจัดหามาจากสุโขทัยบ้างที่ไหนบ้างเนี่ยนะครับก็คิดว่าจะจะติดแล้วก็ดูแลอย่างดีโดยชุมชนกำชับพ่อหลวงไปแล้วครับให้ดูแลอย่างดีและช่วงนี้กล้าเราไม่ได้เป็นกล้าเล็กนะฮะวัวควายคงไม่เข้าไปเหยียบย่ำทำลายคิดว่าจะ มีโอกาสรอดที่สูงมากเลยสำหรับยางพารานี่กราบเรียนนะครับก็ที่อำเภอจุนปงเชียงม่วนแล้วก็หนองหล่มนะครับแล้วก็เนี่ยประมาณเกือบเกือบแสนกล้าครับที่ที่เรารณรงค์ตั้งแต่สี่สิงหาเป็นต้นมานะเป็นพืชเศรษฐกิจเป็นงบประมาณยุทธศาสตร์จังหวัดกลุ่มจังหวัดเรากำลังเปิดพื้นที่ยางพาราให้มากขึ้นเป็นลำดับนะครับ ปีนี้กราบเรียนว่าประมาณ แสน ประมาณหนึ่งแสนกับสองหมื่นกล้านะครับที่จะลงไปในพื้นที่ทั้งจังหวัดนะครับแล้วก็จะไปลงที่สามอำเภอที่ผมว่าในประมาณแสนหนึ่งหมื่นกว่ากล้า อันนี้ก็จะเป็นแต้มที่ให้ความสำคัญครับเรื่องยางพาราเราเดินหน้าตลอดนะฮะเดินหน้าตลอดแล้วก็มีกระบวนการในส่วนที่ ซื้อขายแล้วเนี่ยเราก็มีการ ให้วิสาหกิจชุมชนเนี่ยได้เข้าเป็นภาคีของอสยฮะอันยางแผ่นดิบคุณภาพสามก็ ราคาตลาด จากแปดสิบเก้าบาทตอนนี้ตกมาอีกนะฮะแต่รัฐจะให้ซื้อได้ถึงร้อยบาทนะครับร้อยบาทนั่นก็ช่วยพยุงไว้ตั้งสิบกว่าบาทนะฮะจากราคาตลาดราคาตลาดประมาณแปดสิบเก้าบาทแต่สัปดาห์นี้ลดลงมาลดลงมาอีกนะฮะลดมาถึงแปดสิบต้นๆ เพราะนั้นเกษตรกรก็จะได้ประโยชน์อันนี้โครงการนี้ถึงมีมีนาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับท่านผู้ฟังครับผมกำลังเน้นย้ำท่านว่าวาระงานของจังหวัดช่วงสิงหากันยายนนี้ก่อนสิ้นปีงบประมาณเป็นเรื่องการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติตามเป้าหมายของราชการขณะเดียวกันนะครับระหว่างที่ผมไปสัมมนาเชียงใหม่เนี่ยหัวหน้าศูนย์ก็ไปกันด้วยนะฮะเขาเชิญหน้าศูนย์ด้วยก็เรื่องอุทกภัยที่กลับเรียนไปแต่เบื้องแรกณเวลานี้เรามีเหตุที่อุทกภัยพายุเห็บลงเนี่ยประมาณสี่ ห้ารอบนะฮะห้ารอบเราก็ชดเชยไปตามลำดับกลับเรียนว่ารอบสุดท้ายนอกจากพายุวีเซนเต้แล้วก็จะมาถึงฝนฟ้าตกหนักเมื่อวันที่แปด เก้าและสิบ สิงหาคมที่ผ่านมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะครับก็กลับเรียนว่าคืนแปดต่อเก้าเนี่ยมากที่สุดนะฮะในพื้นที่อำเภอเมืองตก เจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่ง สูงสุดนี่เคย ห้าสิบเก้าจุดหนึ่ง เท่านั้นนะครับเมื่อวันที่หกพฤษภาคมของเรานี่จะมีก้อนโตๆนะประมาณห้าระลอกเท่านั้นเองครับช่วงลูกเห็บแปดเมษายนเก้าเมษายนนะแล้วก็ไปลูกเห็บยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดแถวเชียงม่วนดอกคำใต้นะแล้วก็จะมีอีกช่วงนึงก็ห้า หก เจ็ดพฤษภาคมแล้วก็ ปลายกรกฎาคมครับวิซินเต้เข้ายี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะตรงนั้นก็แถวปงแถวจุนนะฮะแล้วมาล่าสุดนี้ก็แถวจุนเนี่ยแหละครับที่วันที่แปดวันที่เก้าสิงหาคมที่ผ่านมานะครับอันนี้เรา กำลังดูแลตรวจสอบเช็ครายละเอียดพื้นที่เกษตรเสียหายเท่าไหร่ถนนหนทางเท่าไหร่นะครับเราจะดูแลอย่างดีที่สุดครับพี่น้องครับ นะครับนั้นน้ำ กับเรื่องการปลูกป่าเป็นของคู่กันรัฐบาลให้ความสำคัญสูงโครงการสำคัญสำคัญที่รัฐบาลให้สตางค์มาแล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะครับอยู่ระหว่างการเบิกจ่ายบางโครงการเท่านั้นเองครับ ท่านผู้ฟังครับน้ำปีนี้ผมเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยภาพรวมแล้วอย่างน้อยกว่าปีที่แล้ว สามสิบแปดถึงสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เดือนสิงหาคมณวันนี้ตกใกล้เคียงกับปีที่แล้วแต่ย้อนหลังมานะ หกเจ็ด เดือนที่ผ่านมาเนี่ยน้อยกว่าปีที่แล้วทุกเดือนนะครับน้อยกว่าปีที่แล้วทุกเดือนก็ประมาณ สามสิบแปดถึงสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขณะนี้น้ำ <coughs> ความจุในอ่างของชลประทานเนี่ยน่าสนใจครับท่านพี่น้องชาวพะเยาครับ ในเขตอำเภอเมืองเนี่ยมีความจุ อยู่สองแห่งของชลประทานนะฮะก็อ่างเก็บน้ำแม่ปืมกับอ่างเก็บน้ำแม่ตำ แม่ปืมเนี่ยใหญ่ที่สุดในจังหวัดครับสี่สิบสามล้านลูกบาศก์เมตรและก็ที่อำเภอแม่ใจนะฮะแม่ใจต่ออำเภอเมืองแล้วก็แม่ตำนี่ก็สามสิบเจ็ดล้านลูกบาศก์เมตร ขณะนี้ก็อยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวมแล้ว ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับที่กวานพะเยาครับท่านผู้ฟังครับก็คราวนี้สูงที่สุดแล้วนะครับมาถึงสามสิบเจ็ดล้านลูกบาศก์เมตร น้ำกวานพะเยาขณะนี้นะครับขณะนี้สามสิบเจ็ดล้านลูกบาศก์เมตรก็มาถึงสามสิบเจ็ดล้านก็ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่ความจุอ่างจริงๆเนี่ยมันขึ้นได้อีกถึงสี่สิบสามล้านลูกบาศก์เมตรเช่นปีที่แล้วแต่ความจุอ่างตามมาตรวัดเนี่ย เขา เต็มที่เนี่ย สามสิบสามจุดแปดสี่ ครับขณะนี้ถึงสามสิบเจ็ดแล้วนะครับครับสวยงามถ่ายรูปนักท่องเที่ยวมาก็โอ้เห็นน้ำเต็มสวยงามมากนะครับก็เป็นการประมงก็จะคล่องตัวหน่อยไม่เหมือนช่วงหน้าแล้งต้องปล่อยไปช่วยนาปรังสักสิบสองล้านลูกบาศก์เมตรนี่น้ำก็จะเหือดแห้งไปครับน้ำขณะนี้เนี่ยที่ผมกลับเรียนท่านเนี่ย ปีห้าสี่มีท่านขออนุญาตบันทึกตัวเลขนี้ไว้ก็จะเป็นพระคุณเป็นประโยชน์แก่ท่านณสิบห้าสิงหาน้ำในเขื่อนในอ่างใน โครงการชลประทานทั้งห้าสิบเจ็ดอ่างเก็บน้ำของพะเยานะฮะชลประทานเนี่ยมีอ่างเก็บน้ำในพะเยาห้าสิบเจ็ดล้านในจำนวนนี้ก็เป็นโครงการพระดำริสักสองในสามครับปีนี้มีน้ำ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยกันทั้งหมดแล้วแต่ปีห้าสี่มี แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ คือปีนี้น้อยกว่าปีแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับน้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเขตอำเภอที่มีมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีสามสิบสามอ่างภูกามยาวจุนภูซางแล้วก็เชียงม่วนปงนะครับพวกนี้คืออ่างเล็กๆแล้วก็ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเก้า แปดสิบเจ็ด แปดสิบสี่ นะครับดอกคำใต้นี่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นนะครับเป็นต้นเมืองกับแม่ใจยังยังยังระดับไม่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เอาเป็นว่าอ่างเก็บน้ำเนี่ยถ้าเกิดฝนเทลงมาอีกนะครับก็จะกระทบกับการเก็บกักน้ำของของท่านได้ในอำเภอภูมิยาวจุนภูซางเชียงม่วนและปงนะครับอันนี้ก็ดู <coughs> การระบายน้ำในแต่ละจุดด้วยครับผมเลยให้เห็นภาพรวมนะครับปีนี้น้ำในอ่างณสิบห้าสิงหากลางเดือนสิงหาเนี่ยน้อยกว่าปีที่แล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ห้าสิบแปดล้านเอ่อปีนี้ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ปีแล้ว แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับผมครับอันนี้เป็นตัวเลขที่ได้เห็นนะฮะที่กวานก็ตอนนี้สามสิบเจ็ดล้านลูกบาศก์เมตรนะครับหนึ่งลูกบาศก์เมตรที่กวานพะเยาเท่ากับหกเซนติเมตร น้ำนะฮะหกเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งล้านลูกบาศก์เมตรดูด้วยสายตาง่ายๆนะครับ จากเมืองเนี่ยถ้าเกิดน้ำไหลลงกวานพะเยาวันหนึ่งก็จะไหลถึงตัวควานตกมาจากเขานะที่แม่ใจก็จะมาสองวันนะฮะมาสองวัน เอ่อก็เรียนท่าน มาทีไรก็ไม่ใช่มาน้ำอย่างเดียวนะฮะเอ่อก็มาตะกอนมาด้วยครับท่านผู้ฟังครับปีหนึ่งก็แสนลูกบาศก์เมตรนะครับตะกอนที่ลงมามันต้องมีการขุดลอกเปิดทางน้ำกันตามสมควรที่สะพานขุนเดชตอนนี้ทำไปได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับที่ดินเรื่องต่างๆแล้วเราค่อยๆเอ่อเอ่อแยกแยะกันเป็นกรณีกรณีไปนะครับเอาล่ะครับผมก็กลับเรียนซะยาวเชียวเรื่องเรื่องน้ำกับเรื่องป่าแต่เป็นเรื่องสำคัญนะครับ สัปดาห์ สัปดาห์ข้างหน้าครับเป็นสัปดาห์ที่ผมอยู่ที่นี่สามสิบเก้าสัปดาห์ ก็กราบเรียนว่า จะไม่ดูจังหวัดหลายวันครับท่านผู้ฟังนะครับตอนนี้ก็วิ่งไปวิ่งมาเชียงใหม่กับพะเยานะครับวันอาทิตย์ก็จะมีการเตรียมการไปประชุมที่เมืองแขวงชัยบุรีนะครับแขวงชัยบุรีนี่เป็นเป็นแขวงของเอ่อ ที่ตั้งที่ติดกับเชียงรายบางส่วนนะพะเยานะเชียงรายนิดเดียวพะเยาติดกับน่านติดกับอุตรดิตถ์ติดพิษณุโลกนะครับแล้วก็ติดกับจังหวัดเลยนะแขวงชัยบุรีท่านกว้างใหญ่ไพศาล ก็จะเป็นการประชุมคณะกรรมการชายแดนระดับท้องถิ่นที่เป็นกรรมเฉพาะในส่วนการรักษาความสงบเรียบร้อยครับผมเมื่อสี่ปีที่แล้วปีห้าหนึ่งมาประชุมที่โรงแรมเกตเวย์พะเยา เพราะฉะนั้นปีนี้ทางแขวงชัยบุรีเป็นเจ้าภาพการเทียบเชิญการประสานงานท่านก็ตอบตกลงมาในวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมนะครับต้องเดินทางไปจังหวัดน่านยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าต้องไปที่ชัยบุรีโดยรถยนต์นะครับขากลับก็มีส่วนหนึ่งต้องไปขึ้นเครื่องบินที่หลวงพระบางมาลงเชียงใหม่แล้วกลับพะเยาอีกส่วนหนึ่งก็เป็นรถยนต์กลับจาก ชัยบุรีแล้วตรงมาห้วยโกนมามาอำเภอเฉลิมพระเกียรติน่านแล้วก็กลับจังหวัดพะเยานะครับ อันนี้เราก็มีการเตรียมการเดี๋ยววันหยุดผมจะได้ประชุมอีกครั้งหนึ่ง ในการกำหนดทิศทางท่าทีในการกลับเรียนทางพี่น้อง ทางผู้นำลาวแล้วก็จะเป็นการหารือเรื่องเกี่ยวกับการรักษาความสงบเรียบร้อยชายแดน เรื่องเกี่ยวกับเส้นเขตแดน การเข้าเข้าออกออกนะครับ การล่วงล้ำเขตแดนการความร่วมมือด้านแรงงานการเข้าสู่ประตูอาเซียนนะ contract farming หรือเกษตรแบบล่วงหน้านะเรื่องสาธารณสุขความร่วมมือการค้าการป้องกันเรื่องการค้ามนุษย์นะครับปีปีหนึ่งมีพี่น้องชาวลาวนี่เข้ามารักษาพยาบาลในบ้านเรานี่เยอะนะครับเยอะ ผมก็จะเอาตัวเลขนี้ไปไปไปเรียนกับท่านนะครับปีหนึ่งก็เยอะทีเดียวครับแล้วก็มีรักษาพยาบาลผมไม่หาว่ามาคลอดเท่าไหร่อะไรอย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเราจะไปเจรจาทางการ ทูตและความสัมพันธ์ท้องถิ่นเราจะมี food มี fruit friendship food คืออาหาร fruit คือผลไม้เพื่อไปผูกมิตรไมตรีสัมพันธภาพอันดีกับพี่น้องสปป.ลาวทางแขวงชัยบุรีครับอันขออนุญาตลาพี่น้องชาวพะเยาไปยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับครับกลับมายี่สิบแปดสิงหาเป็นวันเกิดจังหวัดพะเยาครับ วันเกิดจังหวัดพะเยา ปีที่สามสิบห้าผมจะมีรางวัลให้กับคนเกิดวันนี้ยี่สิบแปดสิงหาคมปีสองห้าสองศูนย์นะฮะวัยสามสิบห้าของท่านจะรับของขวัญจากทางจังหวัดยี่สิบสองท่านที่เกิดวันนี้แต่มาได้สิบหกท่านใครมาไม่ได้ก็จะไม่รับนะครับท่านก็ดูแล้วกันจะมีของขวัญให้จูงใจนำไปสู่ปีหน้าครับพะเยาสามรอบนะครับพะเยาสามรอบต้องมีอะไรที่คลึกครื้นขึ้นเครงเป็นสัญลักษณ์ของชาวพะเยานะครับก็กลับเรียนในรอบสัปดาห์มีหลายกิจกรรมนะครับวันพฤหัสเช้าผมไปปล่อยผู้ต้องขังที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษเนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าเจริญพระชนมพรรษาแปดสิบพรรษาสมเด็จพระบรมคล้ายวันพระชนมายุท่านหกสิบพรรษาคือห้ารอบครับ ก็มีปล่อยตัวไปยี่สิบเจ็ดรายนะฮะอันนี้ก็เป็นโทษเบาๆแล้วก็ได้รับพระราชทานอภัยโทษและจะมีแปดร้อยกว่ารายทั้งหมดจะได้เกณฑ์ลดลงตาม ความหนักเบานะครับในแปดร้อยกว่ารายนี้ไม่ได้ปล่อยหมดนะครับจะมีเกณฑ์ทุเราโทษลงมาเป็นลำดับนะครับสายๆผมก็ไปเรื่องสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน แล้วก็คลินิกเกษตรในพระในพระอุปถัมภ์ของพระบรมโอรสาธิราช นะครับคลินิกเกษตรเนี่ยทางเกษตรทุกจังหวัดเนี่ยจะจัดงาน ประมาณ <coughs> บวกลบแล้วไม่เกินหนึ่งเดือนหลังวันประสูติท่านนะครับพระองค์ท่านเราก็จัดที่สวนลูกชาติหมู่เก้าตำบล บ้านถ้ำ พระธาตุพระธาตุจอมศีลนะฮะ บ้านถ้ำจอมศีลที่ที่อยู่เป็นที่ตั้งของพระธาตุจอมศีลนะตำบลบ้านถ้ำบ้านถ้ำนี่ไปมาเจ็ดรอบแล้วนะครับวันนี้ก็ ไปร่วมคลินิกเกษตรก็มีการบริการด้านเกษตรสิบสถานีนะทั้งประมงทั้งยางพาราทั้ง เเรื่องเกี่ยวกับ ปฏิรูปที่ดินเรื่องเกี่ยวกับ การทำบัญชีสหกรณ์การเกษตรนะฮะก็สิบหน่วยงานของเกษตรก็มาออกกันคึกคักมากนะครับมีการตรวจสภาพน้ำด้วยครับท่านผู้ฟังท่านไปส่งตรวจสภาพน้ำกับพี่ประมงได้นะฮะเขาจะบอกว่าต้องอันนี้ต้องใส่ยาอะไรเพิ่มใส่ปุ๋ยใส่อะไรล่ะอินทรีย์วัตถุอะไรเพิ่มไปนะครับทำให้น้ำเนี่ยตกตะกอนต่างๆนะครับน้ำที่ไม่ที่ขุ่นมัวเนี่ยทางทางประมงท่านแนะนำได้นะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เราไปร่วมในรอบสัปดาห์ ยังมีอีกหลายรายนะหลายงานนะฮะการประชุมหลักๆครับที่เราได้ร่วมกันคลี่คลายแก้ไขปัญหาแล้วก็วางแผนในการ รุกเข้าไปข้างหน้าครับครับเรื่องการสูญเสีย เรื่องข้าวโพดนะของดอกคำใต้ ของภูกำยาวของปงอะไรเราก็พยายามจะเยียวยาไปตามขั้นตอนของระเบียบราชการนะครับ ราชการการแก้ปัญหาที่ สถานีที่ที่ตำบลแม่กานะครับในพื้นที่ โซนนิ่งของ ความเติบโตของเมืองเนี่ยเราก็พยายามจะบูรณาการกันนะฮะ ขั้นตอนต่างๆไม่ได้สิ้นสุดที่จังหวัดครับกับเรียนผมจะต้องไปผลักดันในส่วนกลางอีกนะครับ เราจะไม่ถอยนะครับรู้ว่ามันยากแต่เราพยายามให้ทีมงานของเราเนี่ยอย่ามองบนหน้าตักตัวเองอย่ามองบนพื้นฐานงานของสปก.งานของธนารักษ์งานของประมงอย่างนี้เป็นต้นนะครับให้มองว่าเราจะแก้ปัญหากับชาวบ้านได้อย่างไรครับอันนี้ก็ ก็ยอมรับว่ายากนะครับเพราะผูกพันแล้วก็ผูกพันกันมานานนะครับ ทั้งที่ รอบคว้านเรื่องที่หน้ามอพะเยานะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับมอพะเยาคือหนึ่งใน สัญลักษณ์สำคัญของจังหวัดนะครับผู้คนปีหน้าก็จะ สองหมื่น คนละนักเรียนนักศึกษา นิสิตนักศึกษานิสิตก็จะมีกิจกรรมในมหาวิทยาลัยนี่โด่งดังยิ่งใหญ่ทุกวันอังคารเขามีตลาดนัดของเขานะครับอันนี้ก็น่าสนใจมากเลยครับ ครับเออนอกจากนั้นนะครับเรื่องอื่นๆที่ผมอยากจะเรียนย้ำก็คือเรื่องหนี้นอกระบบ เมืองดอกคำใต้นี่เป็นที่โอดครวญนะแก๊งดำแก๊งมอเตอร์ไซค์ดำผมขอวิงวอนนะครับทางตำรวจจะจะปราบปรามท่านอย่างชัดเจนนะครับหนี้นอกระบบที่ท่านเก็บดอกเบี้ยกันแพงๆนี่มันก็ผิดกฎหมายละเกินร้อยละหกต่อปีเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลพยายามจะเยียวยาแก้ไขแต่ท่านโปรดนะครับพวกบริษัทพวกนายทุนใหญ่ๆแต่โปรดเห็นใจชาวบ้านนะครับความสุขคือการไม่เบียดเบียนผู้อื่น นะเพราะฉะนั้นพวกสิงห์มอเตอร์ไซค์ที่มาใส่ชุดดำแล้วก็ไปบีบบังคับไปเบียดเบียนนะครับตำรวจจะเชิญมาพบตอนนี้ตำรวจก็รับแจ้งเบาะแสให้จดทะเบียนชาวบ้านใคร ที่อึดอัดเรื่องนี้ไปพบที่โรงพักนะครับผู้ท่านผู้การได้สั่งผู้กำกับสถานีทุกสถานีแล้วอันนี้เราพูดกันภายในมานานวันนี้ผมอยากจะเรียนท่านชัดๆนะครับ ท่านไปแจ้งเลยนะครับอย่าไปข่มขู่ชาวบ้านครับพูดกันดีๆแล้วก็อารมณ์อร่วยกันครับ ความสุขไม่ได้อยู่ที่การจะแสดงความอำนาจบาดใหญ่และเหนือกว่าใคร นะความสุขคือการได้จุนเจือแบ่งปันเมตตานะครับฉะนั้นเรื่องนี้นอกระบบท่านไปแจ้งโรงพักได้เลยผมจะให้ทางอำเภอช่วยดูอีกทางหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งที่ผมว่ามีความสำคัญคือเรื่องการค้ามนุษย์ครับ การใช้สตรีเป็นฐานทางการเงินทางธุรกิจ การสมรส มีชาวต่างชาติเข้ามาสมรสแล้วไม่คลายการสมรสนะครับอันนี้พี่น้องครับ นะบางคนถูกลอกลวงไปเรื่องการจัดหางานไปต่างประเทศติดป้ายตามร้านกาแฟในชนบท มาแจ้งที่จัดหางานจังหวัดครับไม่มีคนกลางเด็ดขาด จัดหางานจังหวัดจะเป็นผู้ประสานงานทั้งหมดนั่นผมเรียนฝากท่านนะครับเรื่องพวกนี้สำคัญเรื่องเสี่ยงทางเพศเป็นแม่ก่อนยี่สิบปีเรื่องเกี่ยวกับเอดส์เป็นปัญหาที่รุมเร้าเราอยู่ครับก็ฝากท่านทั้งหลายนะครับเป็นความเสี่ยงของสังคมลำไยคลายแล้วครับราคาขึ้นมาเล็กน้อยนะครับสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับตอนนี้ราคาลำไยเหลือประมาณสิบ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นโรงงานพอรับได้ครับยางพาราแม้ราคาตกแต่เราอยู่กันได้นะครับรัฐบาลได้ซื้อนำถึงร้อยบาทร้อยสี่บาทอันนี้ก็ดีมากเลยนะครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วครับท่านผู้ฟังครับนะครับอันนี้ก็ผมไมตรีสุดผู้ราชการจังหวัดพะเยามาพบกับพี่น้องครับทุกอย่างใช้เวลานาทีให้คุ้มค่าที่สุดตอนนี้ก็เหลือประมาณเจ็ดสัปดาห์จะสิ้นปีงบประมาณต้องทำงานแข่งกับเวลาครับส่วนกลางเชิญประชุมเยอะมากเลยนะครับเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดแบ่งมอบภาระกันไปแต่พื้นที่สำคัญครับลงพื้นที่พบชาวบ้านเกิดปัญญาครับผมเกิดปัญญาจริงๆในการบูรณาการแก้แก้ปัญหานะครับจดหมายทุกฉบับที่ส่งถึงผมได้รับหมดและจะดำเนินการให้ขอขอบพระคุณที่แจ้งเบาะแสเรื่องยาเสพติดบุกรุกป่านะครับเราไม่ดูดายครับเราจริงจังเพราะเรากระชับการทำงานในหมู่ของผู้บริหารและทีมงานทุกจันทร์เช้าผมหารือกับทีมงานเสมอครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ